สวัสดีค่ะ แฟนๆกอบอพี่พีคพร้อมมอบความสุข ความบันเทิง ความฟิน และเสียงหัวเราะแล้วค่ะ
น่าขอดูรหัสหน่อยค่ะ เฮ้ยหนูดูคนเดียวนะ โอเค
นี่
350
350 บาท
นี่หมันเขี้ยว
ฮะ
เขี้ยวตัวเล็กนิดนะหน้าหยิก
คลิปก็เป็นสีชมพูด้วย
จมูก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 
นี่ข้างในเป็นอย่างนี้
โอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวมันเล็กนิดเดียว
วอแหวน54ครับ
ตัวเล็กแค่นี้ความดันก็ไม่ค่อยดีเลย
เหมือนหนูเลยสีก็
ลุกนั่งลุกนั่งลุกนั่งก่อนเร็วจะได้ความดันขึ้นแล้วลุก
พอ 21ราคา2,900
ลุก
ปีหน้ามืด
คืออะไร
54หมดแล้วค่ะ
วอแหวน54 หมดแล้วค่ะ
พอ 21 ราคา2,900ถูกแล้วไม่ใช่เหรอถูกปะ
อะไรนะครับ
2,900
ขอบคุณค่ะที่ติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ